ดูสวยมากๆเลยค่ะ นี่องุ่นจริงเลยนะ
ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน ที่พักที่ไม่เหมือนที่พักเลยด้านนอก
นี่ด้านนอกนะคะทุกคน บนเกาะ Cyprus เนี่ยค่ะ นี่เราพักอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาเดินเข้าด้านใน ละแวกหมู่บ้านดูไม่เหมือนว่าเป็นที่พักเลยค่ะ นี่ต้นมะกอกค่ะทุกคนออกลูกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวแนนจะเด็ดชิมให้ดูนะ ฝาด ขม นี่ค่ะทุกคน ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาดูห้องนะ เข้ามาปุ๊บก็เป็นนี่เลยค่ะทุกคน นี้ประดับประดาเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เป็นครัวค่ะ เพิ่งมาถึงนะคะ ห้องน้ำอยู่ตรงโน้นค่ะ แล้วก็ตู้โต๊ะกินข้าว ตรงนี้ก็คือที่นอนเลยค่ะ ออกมาด้านนอกค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูสระว่าเป็นยังไง มีหลายห้องเหมือนกันนะคะที่นี่ สวยค่ะทุกคน ตรงนั้นก็คือต้นมะกอกเหมือนกันนะคะ เหมาะแก่การอาบแดดมากๆค่ะทุกคน ร้านขายผลไม้ข้างทางค่ะทุกคน
Oh, that's nice. You look like a journalist.
สวย มาก ดูสวยมากๆเลยค่ะ นี่องุ่นจริงเลยนะ
Πού έβαλα το τηλέφωνο;
เป็นร้านข้างทางค่ะทุกคน โอเค thank you อันนี้กุ้งนะคะทุกคน ปีกไก่ ซีฟู้ดสลัดเยอะมาก
อาหารบนเกาะนี้ไม่ทอดก็ย่างค่ะทุกคน
มา
ทำกันง่ายมาก น้ำทะเลสีฟ้าสวยสะอาดมากค่ะ บรรยากาศก็ดี แต่ความร้อนเนี่ยไม่ปราณีกันจริงๆเลยค่ะที่นี่ 37-38 องศาเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะทุกคน ทะเลที่เกาะ Cyprus ค่ะมาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นที่เต่าวางไข่นะคะ เพราะมีวันที่บอกด้วย ดูทรายเขาจะเป็นหินซะโดยมากค่ะ เย็นๆดีใสดี
นั่งดูเรือรับส่งนักท่องเที่ยวจากท่าเรือนะคะไปที่บลูลากูนค่ะ ตรงนั้นเขาเป็นจุดที่น้ำทะเลสวยมากๆค่ะทุกคน ตอนแรกพวกแนนขับรถไปแล้วแต่ทางไปลำบากค่ะ ก็เลยกลับมานั่งกันตรงนี้ เย็นนี้พวกแนนขับรถมาอีกที่หาดหนึ่งค่ะทุกคน คนละหาดนะคะกับที่แนนไปเมื่อกลางวัน หมู่บ้านที่พวกแนนพักอยู่บนเขาค่ะ ตอนกลางวันเราก็ขับรถเที่ยวหาดแถวละแวกนั้นค่ะ จากโรงแรมที่เราพักขับรถมาที่นี่ 20 นาทีนะคะ เราจองร้านอาหารไว้เพื่อที่จะทานข้าวเย็นที่นี่ตอน 1 ทุ่มครึ่งค่ะ จะมาจิบรอคนละแก้วก่อนค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกที่ร้านนี้ ร้านใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นร้านของโรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะ ย่านนี้จะเต็มไปด้วยโรงแรมใหญ่ๆค่ะทุกคนเยอะมากเลย และเป็นหาดที่อยู่ใกล้สนามบินด้วย นักท่องเที่ยวก็คงนิยมกันค่ะ น่าจะเป็นหาดที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะทุกคนบนเกาะนี้ น้ำทะเลเขาก็สวยด้วยบรรยากาศดีมากๆเลย มาแล้วค่ะ เครื่องดื่มของเราได้โมฮิโต้นะคะ ส่วนแนนค่ะ ได้ sparkling wine ที่ผลิตบนเกาะนี้เลยค่ะ
พามาดูหาดของเขาสวยนะคะ
หาดแต่ละหาดที่แนนไปแนนก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะทุกคนว่าชื่ออะไรแค่บรรยากาศสวยๆมาดู
เอา
ทุกคนค่ะที่นี่มีโรงแรมใหญ่ๆเยอะมากเลยนะคะ
กันเนาะ
มีโรงแรมใหญ่ๆเยอะมากเลยแต่หาดเขาดูหาดเล็กนิดเดียว
โรงแรมก็จะมาออกันที่นี่ค่ะ นี่ไง น่าสงสารเนาะ อยากให้ไปบ้านเราจังเลย แต่น้ำเขาสะอาดค่ะทุกคน แนนไม่เห็นขยะที่ทะเลเลย area นี้นะคะเขาเรียกว่า Paphos Paphos
Paphos.
Paphos <laughs> ตอนนี้แนนกำลังจะไปทานข้าวที่ beach club ค่ะทุกคน ตรงนั้นจะไปทานข้าวตรงนั้นค่ะ จองไว้ทุ่มครึ่ง ที่ไหน Oh, we got this one. Hello.
ถ้าเป็นเมืองไทยเราตรงนี้ก็น่าจะเป็นแถวภูเก็ตนะคะทุกคน
<laughs>
แถวหาดป่าตองละมั้ง เมนูที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะมีบาร์โค้ดนะคะ มาให้สแกนแล้วดูในนั้นเลย เครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยอีกตามเคยค่ะทุกคน ของแนนได้เป็นไวน์กุหลาบค่ะ โรเซ่
ดอกผักกาดชุบปาปริก้าทอด แป้งด้วย ผัดเปรี้ยวหวานวุ้นเส้นค่ะ
ของแนนได้เป็นสปาเกตตี้ค่ะ เขาผัดเป็นผัดเปรี้ยวหวาน เขาเรียกว่าเป็นอาหารไทยนะคะ รสชาติก็คือไม่เข้ากันไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เขาใส่พริกปาปริก้ามาด้วย กินเอาแค่อิ่มค่ะทุกคน เป็นการลดหุ่นไปในตัวเนาะ เช้านี้ออกเดินทางต่อค่ะทุกคน เราจะไปพัก2คืนสุดท้ายใกล้สนามบินนะคะ ประมาณ 15 นาทีจากที่พักไปสนามบินค่ะ
37 องศาค่ะ แวะทานข้าวดูร้านเขาสิ ร้านติดทะเลเลยค่ะ
บรรยากาศคือให้เต็มร้อยนะคะ แต่พนักงานในการดูแลก็คือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เหมือนเขาไม่แคร์ลูกค้าเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ค่ะ อาหารก็ signature เขาเลยค่ะทุกคน ของทอดเท่านั้นที่นี่
แล้วค่ะกุ้งเมนูแรกมากับข้าว มันฝรั่งแล้วก็ของดองค่ะผัก
อาหารทะเลเขาก็สดใช้ได้เลยทีเดียว แต่เขาจะถนัดไปทางทอดกับย่างซะมากกว่าค่ะที่นี่
ค่ะ นี่เหรอ
2คืนสุดท้ายที่นี่เป็นที่พักติดทะเลนะคะทุกคน
ห้องพัก 2คืนสุดท้ายค่ะทุกคน
ก่อนเดินทางกลับบ้านกรุงเทพมหานคร
ออกมาพัก
วิวทะเลค่ะทุกคน ให้ดูข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำของเราตรงนี้ แล้วก็เดินไปลงทะเลค่ะ
เตียงห้องเราคือกว้างมากค่ะทุกคน กว้างแล้วก็นี่เป็นลานจอดรถ public car park มาอีกระเบียงหนึ่ง ระเบียงทะลุกันค่ะ แล้วก็มาห้องนอนเลยค่ะ
เช็คอินเสร็จค่ะ เราก็เดินมาที่โรงแรมเรดิสันค่ะทุกคน อยู่ติดกับโรงแรมที่เราพักค่ะ มาดื่มที่นี่ มาดื่มกาแฟกัน ส่วนตอนนี้เป็นตอนเย็นค่ะ เราจะเดินออกไปทานอาหารเย็นค่ะ
ที่พักค่ะ
ย้ายมาพักใกล้สนามบินนะคะทุกคน เดี๋ยวอีก2วันก็กลับแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปทานอาหารเย็นค่ะ
เดินลงไปนี่ก็หาดแล้วค่ะ เป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมนะคะ
ค่ะแม่เหมียวไปทานข้าว นี่ค่ะทุกคนพาไปดูชายหาด นี่คือชายหาดของเขานะ หาดที่ทางโรงแรมจำลองขึ้นเป็น private beach private beach
เดินมาจองโต๊ะร้านนี้เมื่อตอนกลางวันค่ะทุกคน บอกเขาว่าเอาที่ติดทะเลนะ
อาหารเย็นวันนี้ได้บรรยากาศทะเลค่ะทุกคนติดทะเล
Cyprus หรือว่าสาธารณรัฐ Cyprus ค่ะ เป็นเกาะที่ใหญ่อันดับ 3 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ จากบ้านเรานั่งเครื่องมา2ต่อค่ะ แนนนั่งเครื่อง 6 ชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคน จากกรุงเทพมาลงที่สนามบินดอฮาแล้วก็จากสนามบินนี้ต่อไปที่เกาะอีก 4 ชั่วโมงค่ะ เสร็จสรรพแล้วก็ 11 ชั่วโมงกว่าๆค่ะจากเมืองไทย ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ